แม่เราอยากนั่งข้างหน้าแล้วอ่ะ
ทำไมอะคะ
ก็น้องก็ของก็ข้างหลังมันมีของกิน ข้างในหน้ามัน
พ่อไม่สบายค่ะ ต้องฝึกเติมลมเอง รอดูคนร้องไห้ตอนฉีดวัคซีนนะคะ
ไม่ร้องน้องโตแล้ว
น้องน้องไม่ร้องเหรอคะ
ไม่
แม่ร้องหรือเปล่า
ข้างข้างฟ้าเอาใจก็ อาจารย์ไทย
ร้าน
เอกสารพ่อได้แล้ว
วันนี้ไปฉีดวัคซีน
ไม่ได้ไปฉีดวัคซีนอันนี้พ่อนอนอันนี้น้องอันนี้ไม่แก้ว ควายเข้านะ
ทำถนนยังไม่เสร็จอีก
ที่เขาที่ทางยืนกันนะแล้วก็
ถึงเดอะมอลล์แล้วลูก
เราจะเรา เราให้ เราให้เครื่องบินบินรับย่าไปแล้วก็เราก็ขับรถไปรับย่าตรงนู้นนะ เอา เหมือนย่าเลี้ยงคนแก่ ถ่ายน้องกันสิ
ใส่น้องทำไมลูก
อ้าวเดี๋ยวน้องพูดก่อนไง
พูดอะไรคะ
พูดได้ ไปถึงเดอะมอลล์แล้วค่ะ
ขึ้นไปชั้นไหนลูก
ชั้นนี้แหละ ค่ะ
ถึงไหนแล้วคะ
เรือมาค่ะ
ถึงเดอะมอลล์บางกะปิแล้ว
ใช่เลยค่ะงั้นเราเข้ากันแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ของเล่นเต็มเลย น้องนลินรอแม่อยู่เหรอคะ
ไม่โทรมาสักที
ร้านคาเฟ่เปิดแล้ว
อะไรนะ
กำลังทำความสะอาดอยู่ลูก น้องลินรอแม่จนหลับแล้วค่ะ
หาซื้อชุดแบบนี้ให้น้องนลินอยู่ ใครเห็นที่ไหนทักมาบอกด้วย
เป็นอะไรลูก อันนี้
ไหนนี่เหรอ
นั่นเป็นอะไร
นี่
ใช่
นี่นี่เหรอ
อันเจ้าหญิงหรือเปล่า
พี่หญิง อ่ะที่แม่ซื้อนี่มาให้ อุ้ยจริงเหรอ ชอบแบบพี่
แม่แก้วฉีดวัคซีนเสร็จแล้วค่ะ แอสตร้า
เหยียบอีกอ่า อีกอ่าเหยียบใหม่ โอเค มาเหยียบเลย
คลิปนี้น้องนลินก็กลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย